สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูมิ้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์และปรากฏการณ์บนโลก ในแต่ละวันคนบนโลกจะมองเห็นดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่ข้ามขอบฟ้าจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนที่ แต่เป็นเพราะโลกของเรากำลังหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบดวงอาทิตย์ จึงทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่ค่ะ วันนี้ครูมิ้งจะพานักเรียนไปเรียนเรื่อง ความสำคัญของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ที่มีแสงสว่างในตัวเอง เป็นแหล่งพลังงานที่มีความสำคัญต่อโลก เพราะดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสงแก่โลก ทำให้สิ่งมีชีวิตนำพลังงานไปใช้ได้ด้วยค่ะ ซึ่งดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสงแก่โลกของเรา ดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตและสภาพแวดล้อมที่อยู่บนโลกของเรา แสงของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดเวลากลางวัน ดวงอาทิตย์ให้พลังงานแสงที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต เช่น ใช้แสงของดวงอาทิตย์มาผลิตกระแสไฟฟ้า โดยอาศัยเซลล์สุริยะในการเปลี่ยนพลังงานแสงของดวงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า แสงของดวงอาทิตย์ทำให้มนุษย์และสัตว์มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวในเวลากลางวันได้นะคะ พืชก็สามารถใช้พลังงานแสงของดวงอาทิตย์ในกระบวนการสร้างอาหารของพืชได้ค่ะ ดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสง สิ่งมีชีวิตบนโลกจึงนำพลังงานความร้อนและพลังงานแสงไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆค่ะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ในด้านต่างๆกันนะคะ พืชใช้แสงแดดในการสร้างอาหาร ซึ่งอาหารที่พืชสร้างขึ้นก็จะถูกลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ทำให้พืชเจริญเติบโตเพื่อใช้เป็นแหล่งอาหารให้แก่คนและสัตว์ค่ะ แผงเซลล์สุริยะนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า โดยอาศัยเซลล์สุริยะในการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ดวงอาทิตย์ทำให้เกิดช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ผ้าที่ตากกลางแดดจะแห้งเร็วกว่าผ้าที่ตากในร่มนะคะนักเรียน เพราะอะไร เพราะว่าดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนทำให้น้ำที่อยู่ในผ้าเนี่ยระเหยไป จึงทำให้ผ้าของเราเป็นไงคะ แห้ง นะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยก็ให้ประโยชน์ แก่สิ่งมีชีวิตบนโลกและก็ยังมีความสำคัญอีกค่ะ ดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต ความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำธรรมชาติ เพราะความร้อนของดวงอาทิตย์จะทำให้เกิดการระเหย กลายเป็นไอ และเกิดการควบแน่นค่ะนักเรียน กลายเป็นเมฆแล้วตกลงมาเป็นฝน วันนี้นะคะ คุณครูนะคะมีคลิปวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ เกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำ นะเราไปดูกันเลยค่ะ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆบนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนเมื่อกี้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การหมุนเวียนของน้ำนะคะ เป็นวัฏจักรของน้ำนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูนะคะประโยชน์ของพลังงานความร้อนนะคะจากดวงอาทิตย์นะคะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ช่วยทำให้อากาศนะคะ บริเวณที่ได้รับแสงแดดนะคะ มีอุณหภูมิสูงนะคะ จนเกิดความอบอุ่น หากบริเวณใดนะคะได้รับแสงน้อย ก็จะเกิดอุณหภูมิต่ำหรือจะเกิดอากาศหนาวเย็นได้ค่ะนักเรียน ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็ยังช่วยรักษาสภาพอาหารให้เก็บอยู่ได้นานได้ มนุษย์จึงนิยมถนอมอาหาร ไปตากแดดให้แห้ง เช่นเนื้อแดดเดียว ปลาแห้ง กุ้งแห้งค่ะ นอกจากนี้นะคะนักเรียน พลังงานแสงและพลังงานความร้อนของดวงอาทิตย์เนี่ยมีประโยชน์และก็มีโทษได้เช่นกันนะ เราไปดูโทษนะคะ แสงจากดวงอาทิตย์มีความสว่างมาก เราจะไม่ควรเนี่ยที่จะมองดวงอาทิตย์โดยตรงนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยตาบอดได้ แสงของดวงอาทิตย์มีรังสีอัลตราไวโอเลต เมื่อได้รับแสงแดดเป็นเวลานานเนี่ยอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผิวหนัง เช่นทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ค่ะนักเรียน ความร้อนจากดวงอาทิตย์อาจทำให้อากาศบางพื้นที่มีอุณหภูมิที่สูง จึงส่งผลให้ร่างกายของมนุษย์หรือสัตว์ขาดน้ำ และเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ แสงจากดวงอาทิตย์นอกจากจะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้แล้วในช่วงเวลากลางวัน แสงจากดวงอาทิตย์ก็ยังมีรังสีอัลตราไวโอเลตหรือเราเรียกว่าแสง รังสีอะไรคะ รังสี UV ที่สามารถทำลายเชื้อโรคได้หลายชนิด และยังช่วยลดปริมาณจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคได้อีก ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในอากาศหรือบนพื้นผิวต่างๆค่ะ ความสำคัญของดวงอาทิตย์ การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในเวลากลางวัน จากขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง และตกลับขอบฟ้าอีกฟากหนึ่ง ทำให้โลกเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน ปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์บนโลก การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในเวลากลางวัน จากขอบฟ้าด้านหนึ่งและตกลับขอบฟ้าอีกฟากหนึ่ง ทำให้โลกเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน ซึ่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ก็ยังทำให้เรากำหนดทิศได้อีกด้วย ในแต่ละวันคนบนโลกก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่ข้ามขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนที่ แต่เป็นเพราะโลกของเรากำลังหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบดวงอาทิตย์ จึงทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่ค่ะ ความสำคัญของดวงอาทิตย์ก็เกี่ยวกับการกำหนดทิศการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เช่นกันค่ะ ทิศที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นทิศตะวันออก เมื่อเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหลังของเราก็จะเป็นทิศตะวันตก เมื่อเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านขวามือของนักเรียนก็จะเป็นทิศใต้ เมื่อเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นทิศเหนือค่ะ ซึ่งดวงอาทิตย์ก็ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืนค่ะ กลางวันกลางคืนเกิดจากที่โลกหมุนรอบตัวเอง ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ก็จะได้รับแสงเป็นช่วงเวลากลางวันค่ะ ด้านที่หันหลังให้ดวงอาทิตย์จะไม่ได้รับแสงเลย ก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน เราเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องความสำคัญของดวงอาทิตย์ เรามาสรุปพร้อมๆกันค่ะ ดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสงที่มีประโยชน์ต่อเราในการดำรงชีวิต ซึ่งปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ได้แก่ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ การเกิดกลางวันกลางคืน แล้วก็ทิศนะคะนักเรียน มีความสำคัญต่อมนุษย์ทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนกับบทเรียนนี้ บทเรียนนี้นะคะให้นักเรียนทบทวนเรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะคะ ให้นักเรียนทบทวนตั้งแต่แบบรูปการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ กลางวันกลางคืน แล้วก็ทิศ และเรื่องสุดท้ายก็คือความสำคัญของดวงอาทิตย์นั่นเอง แล้วคลิปต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทบทวนนะคะ เพื่อที่อาทิตย์หน้าเราจะได้ทำคะแนนให้ดีที่สุด สำหรับวันนี้นะครูมิ้งก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ